มึงอยู่เรียนอะไรไอ้เหี้ยกูสมวิทยา
สวัสดีครับผม IceRockZA คุณซ่ามาแคสเกมเมอร์ครับผมวันนี้เข้าสู่ช่วงไฟเตอร์สไตล์ครับผมวันนี้ผมจะมา play เกม Xshot ครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณ AekHamberker เย้
เยสเคสวัสดีชาวเกมเมอร์
<laughs> โอ้ยเฮียเสียงหล่อว่ะสัตว์โอ้ยชื่นชมว่ะและคุณ
ชมเฮีย
และคุณเยอรเนก
เฮ้ยแล้วเด็กกูไปไหนอะไอ้ไอ้เฮียลืมชวนมา
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายใครครับคนสุดท้ายใครครับคนสุดท้ายใครครับ
เมียกู
น้องหวาน
เฮ้ยอย่าเมียกู
น้องหวาน
ไอ้สัตว์เมียกูอย่ายุ่งเลย
เฮ้ยกูไม่กูไม่ยุ่งเกี่ยวกูไม่ยุ่งเกี่ยวกูแค่น้องหวาน
อย่ายุ่งเลย
สัตว์เยอะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
แฟน เฮ้ยแฟนกูไปไกล
อย่ายุ่งไปไกลๆเลย
กู
โอ้ยเหี้ยขวางหน้าไม้ ขวาง
เออมึงดูแฟนกูนี่
เฮ้ยต่อยมวยกันมามามา
โอ้โหเออสักสักยกอะสักยกอะอีสักยก
มาต่อยมวยกันมา
เออตึกยกมา
มีผู้สมัครหนึ่งรายแล้ว
ตึกยกไปไหมสัตว์มึงกับกูไปเจอกันเลยมึงจะต่อยกัน
สักยกอะสัก
มึงมามึงมามึงมาเลยมามามาไ
ทำไม
มาดิมาดิ
อ้ Yanaraika
แล้วดูซิวันนี้ใครจะเป็นแชมป์
เอ้าทำไมไอ้สัตว์มึงต่อยเลยกันเนี่ย
โอ้ยเชี่ยมาต่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอเอก
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อี
ไอเอกโอ้ยโอ้ยไอเอก
อี
โอ้เอา ไอเอก ไอเอกมึงนะมึง ไหนบอกมึงจะต่อยกับไอยาลาไนไงไอสัตว์ คุยกูไปชมด้านบนดีกว่าดูด้านบนก่อน
เออไอ้กาก
โอ้ยสมน้ำหน้าไอ้สัตว์ตอบเป็นท้าอย่างดีมึงไม่ต้องไปต่อยกับไอ้ยาลาไนแล้วแค่ดูฝีมือก็รู้แล้ว เอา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 
เด็กกูกูต้องยอมแพ้ไปก่อน
โอ้ย
เมียกู
ปุ้งปุ้งปุ้ง
มึงอย่างเงี้ยตลอดแหละไอ้สัตว์
ปุ้งปุ้ง
สัตว์ถ้าเมียกูท้องขึ้นมานะ
กูเลิกดีกว่าวะ เอ้าต่อยกูดิต่อยกูครั้ง
เดี๋ยวถ้าเมียกูท้องขึ้นมากูจะเป่ากระบาลมึงด้วยแคทลิ่งอย่างมึงถ้าเมียกูท้องมึง
อืมอืมอืม
ไอ้ยาโหดดิ เอ้าไอ้เอกไปนอนอะไรงั้นอ่ะอ๋อเป็นลมแดดเหรอเฮ้ยยังร่มอยู่เลยยังไม่โดนแดดเลย
เมียกูท้องมึงตาย
โอ้ยไอเมียเกือบท้องแล้วว่ะ เอ้า
เดี๋ยว
ไอ้มันทำน้องหวานท้องมันทำน้องหวานท้อง ไอเอก
อืม
มันทำน้องหวานท้อง
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
อืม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 เนี่ยเอาสัตว์
เออโอ้ยครั้งนี้มันท้องเอง
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
นะ อันนี้ต่อยมวยสักยกกันยังดี
อืม
รีบชนะสิไอ้สัตว์
อุ้ย
เอ้าโอ้ยเอกท้อง เอก
เฮ้ยเด็กกูยอม
เอกเป็นผู้ชายอะเอกเป็นผู้ชายท้องได้ไงมีมดลูกแล้วเหรอ
โอ้โหไม่เชื่อ
แล้วเตรียมพบผู้ท้าชิงคนต่อ
ย
เออ
ไป
อันหนัก
ืด อ่ะต่อไปเยอรไนกะเยอรไนกะ
แพ้
เอา
ไม่พอแล้วกูไม่แข่งไม่เชื่อยิงหมากันนะ
เออไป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 อีโอเคเราก็มาอยู่กับห้องน้องหมาแล้วครับผมวันนี้ผมอยู่กับ เอ จี พี เอส แล้วก็ Yanaraika แล้วก็น้องหวาน <laughs> ไปแล้วครับไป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 ดีกว่า เอาเฮียล้มเหลวพ่อเหรอไอสัตว์วะพ่อเหรอพ่อเหรอไอสัตว์ท้าไฟเหรอเฮีย ไอ้เหี้ยมึงแย่งสาวแว่นสเปคสาวกู โหควยมาก มาแล้ว เฮ้ยหมาเยอะว่ะหมาลืมเลยหมาลืมเลยเออ
ไม่อยากยิงอะ
โอ้ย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 
รอช่วยเมียดีกว่าไม่อยากยิง
น้องหวาน
ไอ้สัตว์ไม่เลิก เดี๋ยวตบแม่งด้วยไม้คริสต์มาสเลย
ไอ้ยังไม่หมดไอ้ ไอ้เหี้ยแย่ง เฮ้ยแย่งไอ้เอกดีกว่าแย่งไอ้เอกแย่งไอ้เอกแย่งไอ้เอก แย่งไอ้เอก
ดีกว่า
เออ
จ๋า ได้ยินว่า
เหี้ยเอกอย่าแย่งดิ
ไอ้ไอ้ไปเลยแย่งกูเยอะมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวไหนสีแดง
ไอ้เอกแย่งกระสุนหาพ่อเหรอไอ้สัตว์
ตบหน้าหัน
มึงแย่งตัว
ตบหน้าหัน ใครมาอย่างนี้
ไอ้เอกอย่าแย่งกระสุนโวยเอ้ย
มึงแย่งกูอ่ะกูต้องแย่ง
กูไม่แย่งก็ได้ว่ะโหงอน อีเหี้ย
ตบไม่ได้กระทายไม่อยากยิงกระสุน
โอ้ยพระเจ้า พระเจ้ามาบังเกิดกู
โอ้
เอาเฮ้ยปืนร้อนว่ะ
เฮ้ยหมาหมาหมา
กระสุนไปเอาดิไอ้
เฮ้ยหมา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยหมาฝั่งนี้หมาฝั่งนี้
ไหนไหนหมาหมาไหนหมาไหนไหนหมาหนาหมา
ช่วยด้วย
เฮ้ยหมามาหมามาเฮ้ยหมามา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 มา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 
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก
มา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 
ไม่ได้แดกหรอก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 
พูดอะไรของพี่เนี่ย
ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอก
เอ้ยไอ้แย่ ไอ้เอกไอ้เอกอีหัวควายแย่งกว่าพ่อไอ้สัตว์
กูได้
ไอ้ชิบหาย
เฮ้ยโอ้
ไอ้สัตว์อย่างงี้ไม่ยอมแพ้อย่างงี้ไม่ยอมอย่างงี้ไม่ยอม
คือสัตว์ที่ไม่ยอมอะ
ไอ้ระวังท้องนะเว้ยไม่ยอมอะระวังท้อง
เห็นแล้ว
เฮ้ยปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนไอ้เอกไอ้เอก
เมียกูเอาไปดิ อยู่ไง
กระสุนมาเอาดิไอ้
เอามาแล้วได้แล้วได้แล้ว
อยู่เฮ้ยไปด้วยไอ้สัตว์เฮีย
เฮ้ยตรงนี้กระสุนเต็มเลยเขาจะมาเอาก็มาเอาอะไรเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนกูร้อนนะ
พักไว้เดี๋ยวเรายิงเอง
ไอ้จะเกียนเก็บใช่ไหมเนี่ย กระสุนเต็มเลย
กระสุนเต็มกระสุนเต็มเลยมีใคร เดี๋ยวยิงเล่นเนี้ย
อ้าวไอเอกเฮ้ยเดี๋ยวไปแย่งไอเอกก่อนเดี๋ยวไปแย่งไอเอกก่อน
เอากระสุนหมดเฮ้ยล้างล้าง
เฮ้ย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 เออไม่ได้หรอเอ้ยเฮ้ยกระสุนจะหมดว่ะ
ไม่ต้องแย่งมาหรอกมึงเอา
โอ้โหแม่งเอาหมดเลย
แล้วกระสุนกูใช้ไปแล้ว
เนี่ยเก็บเก็บทำเมียไว้
ไอ้เหี้ยโปมึงอย่าเล่นดิ ใครวะ
ไม่รู้หันไม่ทัน
หลุดเลยหลุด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 
เฮ้ยเอากระสุนไหม ผมไม่เอากระสุนแล้วกูจะได้เอาจะได้ยิงทิ้ง
โอ้
ไอ้หลุดไปฝั่งนู้นแล้ว
กู
ไม่เอากระสุนไง
กูไม่ว่างอยู่ไอ้สัตว์เลย
กูเองกูกูเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยกล่องกระสุนกระสุนจะหมดเลย
เนี่ยฝั่งเนี้ยเต็มเลยไอ้มาเอาดิ
เฮ้ยหมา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 มาหมามา
หมามาก็วิ่งดิ
หมามาก็ยิงดิ
มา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 
เออ
หมามาวิ่งเลย
มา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 เลยแล้วเนี่ยซื้อเนื้อเรามาดิอี
ไหนหมา
ไหนหมาไหน
ยคนละ
ไหนว่าหมา
หมาไหนหมาไหนไหนหมาโอนเห็นหมาละ
เอานี่ไปกินหมาเอานี่ไปกิน
มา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 ในเซ่เลยเลยในเซ่เลยโอ้ไม่
หมาต้องโดน Yanaraika
โอ้ยจะระเบิดโอ้ โอ้ โอ้ยจะระเบิดโอ้ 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 โอ้
เด็กป่ะเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยจะระเบิดโอ้
เย่
โอ้
ไอ้
ยไอ้เหี้ยนัดเดียวโอ้
จับ กินได้
ไอ้ไอ้ไอ้เกียน
ย โอ้
ไอ้สัตว์มึงเขียนกู้
โอ ยนัดเดียวจอดนัดเดียวจอด
กูยิงกระสุน
โอ้ย
ไอ้สัตว์แม่งกระสุนมาไอ้เหี้ย ยิงจนกระสุนกูจะหมดแย่งกูเฉย เกียเลย สดสุด อือหือโอ้โหมันกระทาเวทกระทาเวท
เอ้ย โอ้ยแม็กนัมนัดเดียวจอดไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดเลยอะ
กูเก็บเอง เก็บเองกูเก็บเองเก็บเอง
ไม่ได้ซื้อมาเฉย
มึงเก็บเหี้ยอะไรเนี่ย
เก็บเองกูเก็บเอง
มาใครมาใครมาฝั่งกูโดนแย่งหมดฮะ
ใช่ไหม
เออ
แล้วกระสุนหมดไอ้ไอ้หลุดไปแล้วกระสุนหมด
แดกลูกปืนไส้สัตว์ เอ
ไอ้เหี้ยมาหนี
อ โอ้ยกระสุน
กระสุนหมดกระสุนหมดหลุดแล้วหลุดแล้ว
อย่าเพิ่งใช้กระสุนใช้มีดมัน ใช้มีดทำทางเลย
เย็ดโอ้ยกล่องกล่องกระสุนเพียบเลย
ไอ้เฮียนี่มันโตได้โล่เลยสัส
เฮ้ยอีกร้อยสิบสามตัว
เอ้ ย <laughs> ตายไส้สัตว์
เฮ้ยใครยุ่งกับเมียกูนะมึง
<laughs>
หาเมียหาเมีย
กระสุนกูเหลือสี่ร้อยแล้วว่ะ เฮ้ยประหยัดหน่อยกระสุนน่ะไอ้เลิฟเก็บให้มันประหยัด
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
เอ้
เออต้นทีผมด้วย
ย
จบแม่งเลย
ไอ้เหี้ยหลุดหลุดหลุดอ่ะไปละ เฮ้ยมาแล้วหมามาบอกด้วยหมามาบอกด้วย
เดี๋ยวหมดตัวนี้ก็มาแล้วหมดหมด
เย้
สามเหลือยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก
ไอ้เหี้ยโป้ไอ้สัส
เฮ้ยหมามาหมามาหมามา
มามามา
หมามาเหรอไอ้สัส มามาเอา
มามาก็บวกมันมามาก็บวกมัน กูมายิงหมาละไอ้สัตว์กูรอพกลอยดีกว่า เหมือนพวกมึงไง เขียนได้เขียนได้โลเลย
ไปกู
<laughs> โอ้โหหมาหมา
โอ้ยสัตว์สองคนเลยโปรเฮียไม่ไหวแล้ว ไอ้สัตว์กูว่าต้องมีใครหลอยสักคนแหละโอ้
เอา
ยโอ้ยโอ้ย
ยาลาไนกาเอ้ย
ไอ้ยาไนก้า จัด ไอ้กระสุนหมด
ไอ้รอบสี่แล้วรอบสี่แล้วรอบสี่แล้ว
ไอ้กระสุนหมดกูขอกระสุน ไอ้กูขอกระสุน
เราไปแล้วเราไปแล้ว
เอ
ใครจะเอาเอาดิเอาดิ
กูขอกระสุน
อ
กูให้กระสุนมึงได้แต่มึงอย่าแย่งเมียกูแล้วกัน
เอากระสุนก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแย่งเมียกูอีก
เอาดิ
<laughs>
ไอ้สัตว์มึงอะไรจะแย่งเมียกู
โอ้ยไม่ได้แอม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 
ไอ้สัตว์แย่งกูหมดเลย
ไม่ได้แอมไม่ได้แอม
ให้มันยิงไปให้มันยิงไปให้มันยิงไปเดี๋ยวกระสุนหมดแล้วไม่ต้องให้มัน
ไม่ได้แอมโอ้ยไม่ได้แอมไอ้เหี้ยปืนร้อน
บอกแล้วเดี๋ยวกระสุนหมดแล้วไม่ต้องให้มันเดี๋ยวกูจะเก็บให้หมดเลย
<laughs> ปากดีเหลือเกินไอ้เหี้ยกระสุนกันจะหมด
กูให้มึงเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ต้องกระสุน
ไอ้แย่งกูหมดเลย
<laughs>
ไอ้ไม่ต้องเอากระสุนมึงไอ้สัตว์ มึงยิงออกมาเป็นกระสุนกูก็เก็บยิงดิยิงยิงดิ เฮ้ย
เอ้ยอย่าอย่า
กระสุนกระสุนกระสุนไอ้เหี้ยกระสุนยังแย่งกูอีก
<laughs> ไอ้เหี้ยหลุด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 
เก็บเองเก็บเองเก็บเอง
ไม่พอ
หลุด
กูเก็บเอง
หลุดคลิปโป๊หลุดคลิปโป๊
เล่นสามห้าพี่ ปอไปด้วย
เอ้ยกระสุนโอ้ย
ไอ้หลวงพี่เป็นพระบาทเต็มเลยสัตว์
โอ้ไหนพาบิณฑบาตไหนพาบิณฑบาต โอ้พาบิณฑบาต
กูอยากเห็น
กระสุนหมดมึงหากระสุนให้กูเลยนะ
ตบมากเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วจอกอะจอกอะ
เออไอ้เหี้ยปืนกูร้อน
เฮ้ยกูขอกระสุน
มึงอย่าแย่งเมียกูไอ้กระสุนมึงได้กูบอกมึงแล้วตู้เลย
ปืนกูร้อน
มึงอย่าตบนะ
หลับเลยก่อน
ตบตูด
เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุนเอ้ย
หลับเลยก่อน ไอ้หน้ากระสุนข้างหน้าเต็มเลย
นะ เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลังหลุดหลุด
นู่นน่ะไอ้ยันเก็บไปแล้ว
หลุดคลิปโป๊หลุดคลิป
ยิง ยิงเจ็บ
โอ้พ่อมึงตาย
ไอ้สัตว์แย่งกระสุนกูอีกอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนเขาไม่ได้ไอ้
พ่อมึงตายแม่เป็นทอม เอ้ยพ่อเป็นเกย์แม่เป็นทอม
ไม่อย่างนั้น
<laughs> พ่อมึงตายแม่มึงสิ้น
เฮ้ยมันมาแล้วมามาแล้ว
ไหนมา
มามาแล้ว
มาม่ามาเหรอมาม่ามามาม่ามาม่ามามาม่ามามาม่า
มามา
เฮ้ยไปลงกันตรงกลาง
มา มาม่ามามาม่ามา
เฮ้ยรวมกลางไว้
กูจะรักไก่ให้เดี๋ยวกูรักไก่ให้
สเปนเฮ้ย มันอันนั้นโปอยู่มันนั้นโปอยู่มันนั้นโปอยู่เราตีมันตีตีแม่งตีแม่งตี
เอ อ
ยิงฟันมัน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  หนีไปไหนโอ้ระเบิด
โอ้ ย เย้
ไอ้เหี้ย
ได้
ว้า
ไอ้เกียน
ว่าลงกันตรงกลางอย่าใช้ปืนบอมนะ
สุดยอดโอ้
บอกสุดท้าย
เจ็ดแค่
ยัดแค่ยิงแม่ง fuck you
มาแล้วเหรอมาแล้ว
โอ้โหตีทีตายกูลืม
เอ
เฮ้ยมันเป็นแฮมเมอร์
อ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แฮมเมอร์ไอ้สัตว์แฮมเมอร์ถือค้อน
ไอ้เหี้ยมันไล่ขับกูมาไล่ขับ
แฮมเมอร์
แฮมเมอร์แฮมเมอร์
กู
เฮ้ยอย่าให้มันเปิด ulti ได้อย่าให้มันเปิด ulti ได้
เปิดอันติเปิดได้โอ้ยโอ้ยติดบ้าติดติดต้นมะพร้าว
ไอ้เหี้ยแฮมเมอร์
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเดี๋ยวมันออก wind walk ระวังด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้ำมันหอนแล้วน้ำมันหอนแล้วไอ้สัตว์คนละเกมแล้ว
เฮ้ยเกมนี้มันมีแฮมเมอร์เหมือนกันเลยตู้เลย
อันนี้แฮมเมอร์พักใหม่เอ
นี่อันนี้แฮมเมอร์มันปรับปรับปรุงนะ
อ
ก๊อปปี้ยังโหดเฮ้ยอย่าใช้ bomb บอกว่าอย่าใช้ bomb ไอ้ตุ๊ด
โอ้ยมาดิมาดิไอสัตว์ไออาเบะเอ้ยไอ
เออยิงนะยิงเอาพิซซ่าแดกได้แดกยิงตายก็ช่างแม่งยิงแม่งเลยสดสดสดเฮ้ยกูหลบได้อะ
แน่หลบได้โอ้ยไล่ขับกูอีกแล้วไล่ขับกูอีกแล้ว
ผมยังไม่เสร็จเหมือนกันหน่อยเหลืองยาว
เฮ้ยเราต้องอยู่หลังเราต้องอยู่ข้างหลังมันไว้เราต้องอยู่หลังไว้มันจะทำอะไรไม่ได้
เออ เออไอ้ระวังมันกลายร่างระวังมันกลายร่าง
นี่ดูดูดิ
ระวังเมื่อเหมือนกูอะมันหั
มันจะปล่อยเปิดมันจะเปิด ulti
เอ
นมา
อ
ไม่หันมันหันมาเป็นไรมันจะเปิดเราต้องตีหลังตีตีตีสวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดว่ะ โอ้ยปล่อยกินเตามันปล่อย
โอ้โหเปิด ulti แล้วเฮ้ย
เฮ้ยกายล่างแล้ว
กินเตา มันปล่อยกินเตา
เฮ้ยมันเปิด ulti แล้ว เฮ้ยมันเปิด ulti แล้ว
เออเรียบร้อยเอาปืนร้อน
มือร้อนก็โยนลงน้ำดิ
ห้องเหอะ เออ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเออบุกแดกเฮ้ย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 โอ้ยตายตาย อยากยิงเลย
สัตว์แม่ง
เฮ้ยยิงให้ตายมันหมดก่อน
ปาดแม่งเลยสัตว์
เออกายล่างกายล่าง โอ
เจอตำหมด
กา
้
แล้ว
ยล่างแล้วกายล่างแล้วกายล่างแล้ว
ยอันตีแล้ว
โอ้ย
เอามีดโบกตูดเอามีดโบกตูดเอามีดโบกตูด
บวกครับ
เอามีดโบกตูด
บวก บวกบวก
มีดโบกตูด
บวก
มีดโบกตูด
บวก
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเอากระสุนมา
บวก บวกบวก
มีดโบกตูดมีดโบกตูด
บวกบวก บวกบวกเอาหลุดเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเออแย่งกระสุนเหรอ
เฮ้ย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 อยู่นิ่งๆเฮ้ย
อยู่นิ่งๆดิเฮ้ยลุกลุก
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุกลุกเฮ้ยเฮ้ยหลบแบบหลบหลบแบบ
วงน้ำทำเมียวงน้ำทำเมียวงน้ำ
โอ้ ยไฟแห่งชาวล็อกไฟแห่งชาวล็อก
วงเอามันทำเมียวง
In their tongue,
เออ
Dragon Ball.
เฮ้ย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  ตาย
เฮ้ยกูต้องให้กูต้องให้กูต้องให้ต้องให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเอ้ยพ่อมึงตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ากูไม่ตายนะไอสัตว์
พอตาย
ฆ่ามันได้แล้ว
เฮ้ยทำไมเมียมึงหัวร้ายไง
ฆ่ามันได้แล้ว
โอ้ยผมอันดับหนึ่งครับผมอันดับหนึ่งครับ เย้อันดับหนึ่งครับตายหนึ่ง
รักได้ที่สาม
คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับขอจบแค่นี้ครับ
รัก ได้ที่สาม